แน่นอนแน่นอนนะครับ จับดีครับ
ตา ล้านไฟฟ้าล้านงาม30 40 45
ก็เป็นไฟสูง เอาไฟเปิด หา
แต่งตัวไว้ครับ
สูงเลยก็ต่ำ
ครับผม กลับไปแต่งบั้งไฟปีอื่น
จำได้ ไอ้เลี้ยวเหรอไอ้เลี้ยว ครับลูกสาวมันไปบอกจะได้นะ
มา วนมาในตาพื้นที่ กระบอกนี้ บ่มีที่เป็น เป็นแกมสนับสนุนนะครับ แจ้ง แจ้ง บอกพี่บอกน้องตอนนี้แหง ไปประมาณครับ มองขาวมองจะเขามองที่บอกว่า
ครับ เขาบอกว่า แล้ว แถวสองแถว
เดี๋ยว เขา คนฟังไปฟังมา
เดี๋ยว
ตามลงมา 410 คะแนน ไปขุดมาตั้งแต่แล้วเรื่อยๆ
จะไปเป็นสลับขึ้น
ไปอยู่เรื่องนครสวรรค์
แล้ว จับได้ คน เป็นจังไดล่ะหมอ ยายหมอ หมอไพ่ เพิ่นเอิ้น
ว่าไม่ใช่จะไหน
ระวังเพิ่นลูกเดียวนะ หมอ ผู้จักผู้ใดผู้ใดอยู่
คิดดู
มาหาเราไม่หมอเลยว่าจะไม่อยากจะเพื่อนเกี่ยว เอาอีกแล้ว ลากมาออกสีมาแล้ว จักน้อยก็ไปหา
เป็นว่าจะลืมเลยว่า เป็นเจ็บว่าจะลืมเลย
ยังไหนบ่มีอ่ะ แดง ใส่ยายัง
ปัจจัยการสภาพ
ครับทั้ง เจนุ่มลักกาตรงลูกชิ้นอยู่จุดใดของสนามครับรายงานตัวทักทายดังนี้เด้อ ครับทางเด็กสิงห์หาเป็นไฟทางไหนนี่ เจนุ่มกับตรงลูกชิ้นเด้อรายงานตัวทักทายดังแน่ อยากแจ้งนะว่าอยู่จุดใด
แอดธรรมดา สอรักวงโสเจ สามเพเทพเพชรหลวง นครหลวงเติมน้ำเจสำเริง สอแท็กเตอร์เทพทองช่างหลวงบ้างสัมปสุข ศรีถนนชัยเพลงป่าโกโจ อชัยพงศ์ ลุกชาติการช่างไพศาลเบิกฟ้าเล่นคำชัยคำรุ่ง นุ่ม ยอดชายเบิกฟ้า บอดโสภี ไส้ทอง เสียงลง เจ๊เด็กเบิกฟ้า
กระทิงทองคำ
มัดติดตามสำนักงานทาง เสือแดง หรือว่าเทพยาดา มัดที่สอง
แสนสิริ
เตรียมไปเลย
เลขกำกับส.พรพิมลนะครับ50 95นะครับ50 95
ราคา
กินหาวิอยากเห็นงานบ่นะครับมื้อนี้นะครับ
เดียว
รอเบิ่งนะครับ
มือเดียว
รุ่นในบ่นะครับเลข400รุ่นใส่เลข400นะครับสำหรับทีมงานส.พรพิมลนะครับ เอาใจซอยนะครับผมกับทีมงานอาจารย์สางส.พรพิมลนะครับ
ก็มีมองไปไป ฮะ ไว้เขา จอดเขา ครับ
ทุกจุดทุกหม่อง
นะ
การตัวก็ซื้อหางไหน
ทำเขาไป
หางไปหนา
สูง ลงช้า ตกใกล้ๆได้หลาย สอง ของ สารา โลกอาตมา ไปเป็นโต สาม สอง ไป
แน่นอนแน่นอนนะครับ จับดีเนาะ
ตา ล่างซาล่างงาม30 40 45
ก็เป็นไฟสูง หมอไฟเปิด หา
แต่งตัวไว้ครับ
อยู่สูงอยู่นี่ก็ต่ำ
ครับผม กลับไปแต่งบุไฟปีอื่น
จำได้ ไอ้เลี้ยวเหรอไอ้เลี้ยว จากเรื่องสามไปบอกจะได้นะ
หางด้านซ้ายหัวด้านขวาควันติดมาบางๆ
กับภาษา งานที่เท่าที่ เบิ่งกันไปไหม
เลขสูงดูกันไปเรื่อยๆ100ผ่าน
100ผ่านไปนะครับ
ทำไป300ใจติดตรง
เวลาผู้ทำงานเรื่อง นางนี้ของให้ก็ได้
หัวโดนนิ่งๆเบาๆ นะ มันมีของมือขวา หันหัวมาสีลง เราที่ต้องทำรับกัน กับเลขมันสูงนะครับไปกันไปเรื่อยๆ ความเบามือ มือเบามือ
สีปลาขาวอีกหนึ่งข้าง
คอยโยก กับแม่ขาวบางๆ
ลอยเป็นน้ำร่มเลยนะครับ
ว่ามันสิเดียวเลื่อนหัวผมบนนอกเลย ครับสองด้านกับทำลงไปฟังคุณทางนี้ข้างเดียวไปใจ เดินขวาไว้มันเป็นขาวบางๆครับ คอยโยกคอยโตเบาๆนิ่ง น้ำหนักดีมาตลอด200ผ่าน
200คะแนนผ่านไปนะครับ
ครับทางพี่น้องท่านผู้ชมกับเบิ้งไปนั่นเพราะว่าหางมันเบา ด้านใน ที่ลูกพี่น้องที่ช่วยพายกัน เกิดตรงมาหาผักขาวบางๆ เป็นขาวขึ้นพื้น หางด้านซ้ายหัวด้านขวา
30ผ่าน
มีไว้ดีมาตลอด เป็นพื้นขาวมาตลอดนะครับ มันขับติดคอย ที่เข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ขาวที่เข้มขึ้นน้อยนึง คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ270ผ่าน
270แล้วนะครับ
แต่มันเป็นป่าพื้นขาวด้านบนเด้อ คอยลดระดับเบาๆครับ น้ำหนัก
275
น้ำหนักต้องถึงเพราะว่ามาตลอด
กับ290ผ่าน
ถ้าไปความสนใจน้ำนะครับนี่พี่น้องเล่นพี่น้องช่วยกันให้ความสนใจน้ำ ครับ มันจะอยู่ฝั่งขวาของฝั่งขาวขึ้นไปครับ มันไปอีกครับ อีกจะลั่น แต่มันจะเป็นเริ่มสีมันจะเริ่ม สีจางๆออกนะครับขาวเด่นๆนะครับ
320
320แล้วนะครับ
เดี๋ยวมาหาก้อนขาวหน่อยๆลองเบิ่งเลยครับ ได้แล้วไปลั่น โอเคลั่นธรณีได้แล้ว
มันเขาบังแล้วนะครับ
ทำนั่น
<sighs>
หางของฟ้า
ไฟไหม้สูงเหลือเกิน